ปุ๊กลุกค่ะวันนี้เหมือนแบบทางฝั่งใบเตยมาร่วมงานนี้ด้วย
ค่ะ
เราทราบไหมคะ เราทราบ
<laughs> ไม่ได้โฟกัสอะค่ะค่ะ
ค่ะ
<laughs> คนร่วมงานเยอะมากค่ะ
เออ
แต่ถ้ามีโอกาสเจอหน้าค่าตากันในงานนี้คือโอเคไหม
ประมาณ
เออ
ยังไงอะก็ยินดีค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าเราก็ร่วมงานกับเขาได้
ร่วมได้ค่ะ
ค่ะ
ได้เจอกันนี่อะไรได้เจอกันพบหน้าพบตากันหรือยัง
ไม่เคยเลยค่ะจริงๆไม่มีโอกาสเลยค่ะ
เออ ถ้าวันนี้ได้เจอจริงๆจะรู้สึกยังไงบ้างครับ
<laughs> ไม่มีความรู้สึกอะไรค่ะก็สวัสดีเป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดให้สัมภาษณ์คู่เรายินดีไหม
ไม่เอาว่า
ทำไมล่ะคะ
เออ
ก็อย่างนี้ถ้าคู่กับพี่เขาแล้วหนูต้องคู่กับทุกคนไหมอะ
เออ
อย่างนี้ถ้าเกิดสัมภาษณ์คู่กันคู่กันคู่กันคู่ต้องคู่ทุกคนนะที่มาร่วมงาน
อืมเออ
แต่คนอื่นน้อยใจ
กลัวหนุ่มที่คุยอยู่ตอนนี้จะแบบน้อยใจหึงอะไรอย่างนี้ไหม
ถึงว่าอะไรคะ
แบบทำมางานเดียวกัน กลัวเขาเข้าใจผิด
กับใบเตยกับพี่ใบเตยเหรอคะ
ไม่ใช่หมายความว่าที่แบบว่ากลัวหนุ่มจะแบบว่ากลัวที่แบบไม่อยากให้สัมภาษณ์กลัวเขาจะเข้าใจผิดหรือเปล่าหนุ่มคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรงงแล้วอะ เข้าใจผิดเรื่องอะไร
ว่าเรามาสัมภาษณ์คู่กับไอ้นี่คนเก่าของเราอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ
ไม่ สรุปว่าวันนี้พี่วีมาเหรอคะ
ไม่ใช่
ที่เคยไปงานด้วยกัน
ไม่มีอะไรเลย
ไม่อ่ะปุ๊กลุกเมื่อวานงานไทยซูเปอร์โมเดล
ที่มันไปงาน ที่ไป
มีพี่วีปุ๊กลุกไปป่ะเมื่อวานเออเจอพี่วียังไง
นั่นแหละ
เมื่อวานเมื่อวานใช
นี่แหละใช่ไหมคะที่อยาก่ถามค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จริงๆเจอตั้งแต่อยู่หลังเวทีแล้วค่ะน้องทานข้าวอยู่พี่วีเดินผ่านมาพอดีค่ะก็สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ผู้จัดการพอดี
อ่า เออแล้วก็มีพี่เอฟอีกที่มีประเด็นกุ๊กกิ๊กกันในกองยังไง
ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ <laughs> ยังไม่มีอะไรค่ะ
อืมโกนนด้วยเหมือนแบบรวมคนคนที่แบบปุ๊กลุกมี
กับ
เออแล้วมีข่าวด้วย
ประเด็นเมื่อวาน
ก็ทุกคนเป็นพี่เป็นน้องในวงการบันเทิงค่ะแล้วก็ณวันนี้คือทุกคนก็ยังอยู่ในสถานะพี่ เป็นพี่ในวงการบันเทิงค่ะ
แล้วหนุ่ม
กับเอสนี่ลุ้นขึ้นไหมคะ
เออกับพี่เอฟลุ้นไหม
กับ
<laughs>
อนาคตค่ะ
เออ
เป็นเรื่องของอนาคตนะณวันนี้ก็ทุกอย่างยังต้องใช้การพิสูจน์ทุกอย่างค่ะ
เออ
แสดงว่าถ้าเขาทำคะแนนแล้วเราประทับใจเราอย่างเงี้ยเราก็ฟันธงเลยว่าอะไรยังไง
คือตอนนี้หนูไม่ได้เป็นคนคือหนูรู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เขาวงการบันเทิงหนูทำงานหนักมากแล้วก็คือคนที่ดูแลหนูแบบไม่ห่างเลยคือพี่ผู้จัดการทีนี้เวลาการที่เราจะตัดสินใจเลือกใครสักคนที่มาเป็นคนพิเศษอะค่ะหนูอยากให้พี่ผู้จัดการหนูเป็นคนเลือกด้วยแล้วก็ หนูไว้ใจค่ะ
ก็คือพี่เอมีส่วนช่วยสแกนหนุ่มที่เข้ามา
ใช่ค่ะเป็นหนูว่าเป็นส่วนหลักอะค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถผ่าน พี่เอสได้ผ่านผู้ปกครองของหนูได้ก็เป็นลำดับต่อไปหนูเป็นการตัดสินใจอันดับต่อไปแล้วกันค่ะ
เออที่มีข่าวว่าเรากำลังแบบว่ามีหนุ่มรู้ใจคุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆก็ยังไม่ได้รู้ใจเขารู้ใจเราแต่เรายังไม่ได้รู้ใจเขา
เออ เออพูดคุยกันมานานหรือยังครับปุ๊ก
เป็นใครคะเป็นใครคะ
ก็ ก็ พี่เดี๋ยวคำถามคืออะไรนะหนูงง
เห็นว่าแบบว่าเรามีหนุ่มคนรู้ใจตัวจริงแล้วอะไรอย่างงี้
ไม่มียังไม่มีใครค่ะ
ไม่ได้คุยกับหนุ่มคนไหนเลยเหรอ
ก็มีคุยค่ะแต่ยังไม่ได้แบบว่ารู้ใจกันนะคะค่ะ
เออคุย
ปุ๊กลุกแต่เห็นบอกว่าพี่เอ็ดอ่ะเขาก็บอกว่าคุยกับเราแบบว่าคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราแบบคุยกับพี่เอ็ดคนเดียว
ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่เอสก่อนค่ะแต่ว่าเรื่องคุยกับใครหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนก็คุยเหมือนกันค่ะ
แต่เห็นเขาบอกว่าเหมือนว่าปุ๊กลุกแบบว่าก็พิเศษสุดให้แบบว่าเป็นแบบคนที่แบบพิเศษสุด
ขอบคุณค่ะ
สำหรับ
ขอบคุณค่ะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ยินนะคะ
แต่เราสำหรับพี่เอ็ดก็คือปกติพี่เพื่อนธรรมดา
คืออย่างที่บอกค่ะหนูว่าทุกอย่างคือต้องใช้เวลาจริงๆอะค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่หนูที่ตัดสินใจคือหนูอยากให้ทุกอย่างต้องผ่านการพิสูจน์ทั้งเพื่อนหนูคุณพ่อคุณแม่หนูแล้วก็พี่ผู้จัดการหนูด้วยอะค่ะ
เรียกว่าคนนี้คือคนที่เราคุยอยู่ใช่ไหมคะณตอนนี้
ก็คุยในแบบพี่ชายอะค่ะ
เออ
มีหวานมีอะไรไหมในกอง
เท่ากันทุกคนค่ะ
เขาคือคน
โอเค
อะไรนะ เขาคือคนที่เรารู้จักมา3 ปีหรือเปล่า
ขอยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันค่ะ
แสดงว่าใช่
ก็ยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันค่ะ